ท่านนายกท่านนายกเทศมนตรีตำบล พยัคฆภูมิพิสัยให้การช่วยเหลือในครั้งนี้นะครับ วันนี้จะมีพี่น้องครับวันนี้จะมีพี่ของการขอบคุณท่านครับ ขอบคุณมากนะครับท่านครับ
ว่าตรงนี้เป็นเขตจังหวัดมหาสารคามด้วยซ้ำเลย ช่วงนั้นผมเป็นรองนายกผมก็ไม่ได้เคยเข้ามาตรงนี้นะรองนายกอบจจังหวัดมหาสารคาม ผมไม่คิดว่ามันจะ ได้รับผลกระทบขนาดนี้นะครับตอนนี้นะครับ พอดีเมื่อคืนนะครับผมได้รับการประสานจากทางจังหวัดนะครับว่า ต้องเร่งด่วนนะครับได้มาประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบชุดนะครับ ในโอกาสต่อไป
ขอบคุณนะครับ
ทางเทศบาลพยัคฆภูมิ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมกดก่อน ขอครับดูเครื่องนี้นะดูเครื่องนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะหรือเปล่าเครื่องอ่ะ คือถ่ายออกเด้อกดขอเลยเด้อ
เฮ็ดใส่เองครับ
อ๋อ
บ่ได้ขาย
ครับ พอกินช่วงน้ำท่วมนี่เนาะ
ครับ
เอาตัวไหน
จ้ะ
เมื่อจะว่าครับนี่
สามร้อยเงินค่ะ
สามร้อยเงิน
จ้ะ
เนาะ
จ้ะ
อ๋อ
ปลานอก ปลานอกน้ำ
ปลานอกน้ำครับ
การประสานจากทางจังหวัดนะครับว่าต้องการเรือท้องแบนนะครับมาช่วยพี่น้องชาวโกสุมพิสัยในการ ที่ประสบภัยน้ำท่วมนะครับก็เลยได้ดำเนินการนะครับ ว่ามานำเรือมาช่วยเหลือในเบื้องต้นนะครับว่า พอเกิด อุทกภัยทางนี้น้ำท่วมล้นตลิ่ง ลำน้ำชีนะครับก็เลยได้ นำเรือมาช่วยเหลือในเบื้องต้นนะครับแล้วก็ได้นำถุงยังชีพนะครับจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบถุงนะครับแล้วก็น้ำอีกนะครับจำนวนร้อยโหลนะครับมาช่วยในเบื้องต้นนะครับ